กราบหัวใจบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ นำทีมแจกของช่วยชาวบ้านจนมืด ต้องนั่งกินข้าวบนเรือ บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ได้มีการออกเดินทางไปช่วยเหลือชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วมอย่างหนัก สำหรับนักแสดงหนุ่มบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ หนึ่งในอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูได้มีการนำทีมแจกข้าวแจกน้ำและสิ่งของจำเป็นให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วหลังเกิดอุทกภัยน้ำท่วมอย่างหนักจนต้องใช้เรือเข้าถึงชาวบ้านโดยล่าสุดเมื่อวันที่ 19 ตุลาคมทางด้านเพจ Facebook บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ได้มีการไลฟ์สดขณะที่นั่งเรือแจกข้าวตั้งแต่ตะวันยังไม่ตกดินไปจนถึงมืดค่ำแบบไม่หวั่นอันตรายแถมยังมีการนั่งกินข้าวกล่องแบบง่ายๆบนเรืออีกด้วยเห็นแล้วต้องบอกเลยว่าท่านคือฮีโร่ตัวจริงของประชาชน ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews.com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะรักทุกคนค่ะ